สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกทุกคนทุกทุกท่านครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องครูไก่ลำเพลิน Official ครับพี่น้อง โอ้เห็นรถอันป้ายทะเบียนรถอีหลาแล้วพี่น้อง61แหมวันหนึ่งนั่นเนาะ เสียดาย เตรียมพร้อมเตรียมใจแล้ว นี่อย่างคะ สมัยเราเป็นนางเอกมิวสิกตี ดอกไม้สวยค่ะแต่คนไม่สวยค่ะ หมานน้ำหวานนี่เนาะ
สาธุค่ะมื้อนี้ก็ให้มาคือเรา
ไม่ได้ไก่มาในเฮงคือเก่าเด้อพี่เด้อ ปังปังค่ะ
ผู้ใหม่หนูไปล่ำแถวหนาเนี่ย
เอาบ่เงิน เอาบ่เงิน
ขอเบิกเนี่ยค่ะ
บ่มีคือกัน
เรียนสุดก่อนค่ะ
ค่ะเต็มที่ทุกวันนะคะ โอ้โห ไปค่ะ มาทันแล้วมาทันแล้วมาทันแล้ว
ไปบ้างค่ะ
โอ้ย นี่เบื้องหลังพี่น้องนี่คือเบื้องหลังนะคะ เบื้องหลังของทีมแดนของเรานะครับแต่ละที บ่แม่นที่ธรรมดาครับพี่น้องต้องฟ้าวให้ทันเวลา นี่แต่ละคนพี่น้องแลนโซลมโซตาย
ดีนะคู่ใหม่หนูขึ้นเพลงนี่เนาะ
ฮะ
ดีนะคู่ใหม่หนูขึ้นเพลงนี่
ได้กิ่งลงมาได้แท้ๆล่ะ ทันที่ขึ้นนะ
แต่ว่าไปสอบแทนเขาอยู่เลย
ค่ะ
ผู้ใดล่ะนี่ขึ้นได้เลย
เดี๋ยวได้ขึ้น เดี๋ยวสิได้ขึ้นแท้แน่นอนค่ะ ไปก่อนพี่น้อง ไปบอสโจก่อนพี่น้อง แล้วก็หยิบเปยๆ
ร้องเพลงหน่อยโพด ร้องเพลงหน่อยโพด เห็นว่าข่อยเป็นคนฉี่มักย่องวันนั้น พอดิพอมันแล้วมันมีความสุขดิ มันมีความสุขบนเวทีดิเพราะมันขึ้นไปแล้วมันมีความสุขดิ
กรีดการ์ดเลยพี่น้องอะไร
แมน กาบรู้ละบอกว่าได้เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวให้หนาไปที่ตัดสิน
แต่ว่าด้วย
ไอ้เฮ้เขาเฮ้จะออกไปพุทธ
มื่อนี้บ่คิดว่าเราไปแล้วบ่คิดว่าคนสิหลาย
อายาเลย
3,000แล้วตอนนี้3,000 แล้ววันนี้วันอะไรวันปราบเซียนวันอังคาร
ปา ใช่ปกติ
แล้วก็
วันอังคารด้วย
เจ้าของมาโปรโมทตลาดด้วย
โอ้สุดยอดเลยครับเยี่ยม ใช่ครับ ฉากแรกไปเบื้องโอ้แบบท้อใจดิ
ผู้ไก่ตอนแรกตอนลูกสาวไปเข้าเสกเนาะ
แต่พอมีคนเท่ แมนตอนนี้ลาไปสร้างเค้กคนบ่ค่อยมีเลยมาที่นี่ตอนนี้อาญาแล้วที่สุดแล้วโอ
ตกใจ ตอน้นี้กำลังไหล
ย แมน เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้ง
ไปไกล
พี่น้องมาเชียร์เลยพาพี่น้องไปเบิ้ง ว้ายตายสวยค่ะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อลุงฟ้าค่ะ
ป้านี่นะคุณรุ่งฟ้ากุราชัยเป็นมานี่
ลุงฟ้าเพชรบ้านแพง
โอ้ค่ะ สวยงามมากค่ะแม่เฮงๆปังๆค่ะยิ้มๆนะคะสดใสสดใสค่ะเดี๋ยวรางวัลจะมานะคะสู้ๆค่ะ เดี๋ยวพาพี่น้อง เบิ่งคนหลายไฮพี่น้อง ไฮยาแล้ว
ขอบคุณครับขอบพระคุณรอยยิ้มเสียงประเมินและกำลังใจที่มอบให้ฝากไปน้ำแน่เอามาแฟนสิเป็นให้ครับผมอีกซิงเกิลหนึ่งของวันที่มาโดนเด้อ
มาแล้วค่ะมาแล้วสวยมากเลยค่ะ
แม่
โอ้ สวยค่ะแม่ นี่แหละพี่น้องเบื้องหลังเบื้องหลังอีหลีนะคะเดี๋ยวจะบอกให้นะคะนี่ค่ะหน้าบ่งามหรอกค่ะนี่
ฮะ งามอยู่ทางงามน้อยนึงนะคะ นอนหลับผู้ให้เบิร์ด
บ่มีหมองงามจ้าหมองพี่น้องเบิ่งดิ งามบ่พี่น้อง
อย่าถ่ายใกล้นะคะ
เออ
มันเยอะ
ยกสาวพระดา
ยังก่อนแม่เอิญว่ายังก่อนแล้วไม่แยมบ่
นี่ ยก
ยกแล้วไม่แยม
พ่อปืม
ยกสาวระไม่เยมพี่น้องยกสาวระไม่เยม
เขาอยากเล่นอยู่นี่อีกอ่ะ
อันนี้ อาทิตย์กอบนะครับพี่น้องมานบ่มื้อนี่คือจังเล่นอยู่นี่
อุ้ยเขาอยากเล่นอยู่นี่อีกแล้วเนาะ
ปาด
ไม้แบบพี่นะคะ
โอ้โห
นี่ละมือเงินออกน่ะ
โพดโพบักโมบักแตง
ของแท้ ของแท้
ปาด
อันเบิร์ดแถวนี้ได้อยู่ผู้เดียวเด้อค่ะ
อุ้ยบัดมือว่าเจะของยางเบิดคืน
เกินไปเนาะ
คนพี่คน
มันคือเจะของยางเบิดคืนเท่าอยู่หัว
เอาเดี๋ยวกับสิได้สุกคนล่ะมันมาที่ว่าปังสุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
ค่ะไปเตรียมตัวไป
ยิ้มหวานๆลูกยิ้มหวานๆหน้าเค้กตึงไม่พูดอยากไห้ดิเขาต้องยิ้มหวานๆเออ นะคะ สวยมากค่ะ สวยมากเลยค่ะ
เล่นโคน
สอน
กุมารทองเป่า
โอ้ ปวดโคผมว่าบักเตียง
มีของรักษาเนี่ยไม่ใช่ของ
ฮะ ยอดของรักษารักใจ แต่ละคน เมียนั่งรอนะคะตอนนี้ เมียเรากำลังนั่งรอ4 ทุ่มกว่าจะพี่ ตอนนี้คือนางรอแล้วพี่น้อง ขอยสิบอกเบื้องหลังหลายๆคนเนี่ย หลายๆคนบ่รู้ พี่ว่าแรกๆบอสเราใส่สูทหยังขึ้นไปร้องเพลง เป็น
ชุดมอห้อม
ชุดมาห้อม แล้วบัดที่นี่
ไม่แปลงร่าง
สิมี นี่แหละพี่น้องผู้เอ
แปลงร่างเหรอ
สิไปเปลี่ยนชุดในเวลาเพียงจักวิจักวิข่อยลุ้นคือกันว่ามื้อใดครูเอลานี่
เมื่อใดค่อยล่าเมื่อใดค่อยล่า
เฮ็ดจังไดเนาะ
บอสโจก็ใส่เกงในตัวเดียวร้อง
ข่อยก็ แต่ว่าข่อยก็ไปลักจอบเบิ่งอยู่เด้ข่อยไปลักจอบเบิ่งอยู่แต่ว่า คือบ่มีสิทธิ์ลาคือเก่าค่ะพี่ <laughs> คือบ่มีสิทธิ์ลาคือเก่าค่ะ เพราะรู้ช่วง
แต่ว่ามันจะมีลาอยู่ทูนมิถุนา
มิถุนาปิดวงแล้วลาเลยบ่ได้ว่าค่ะ
2 2 3 4บ้านปิดค่ะ2 3 4วันที่2อะไรคะ
วันที่ 2ลาไม่ได้ค่ะแม่ วันที่2วันเกิดข่อยคือเจ้าสิลาบ่ได้
เสียใจค่ะค่อยลาแล้ว
บ่ได้ค่ะ
ค่อยบอกกันแล้วค่อยนัดกับที่บ้านไว้เรียบร้อยแล้ว
ปา ด พี่เรา เคลียร์ก่อนวันเกิดฉันแหม่วันที่ 2มิถุนา
เพราะว่า
ตั้งใจลาคัก
21 มิถุนายนวันเกิดฉันเหมือนกัน แต่ฉันก็ไม่ได้ลา ก็ต้องลา2 3 4 5รัดอยู่กรุงเทพ มันงานอยู่กรุงเทพหมดเลย1 2 3 4 5อยู่กรุงเทพหมดเลย
ข่อยเกิดอยู่กรุงเทพเบิดปีเบิดสันเมื่อใดก็ได้
แล้ววันที่ห้า วันที่5คือกัน วันที่5อยู่ตรง ชลบุรีพอดี ก็เลยได้กลับบ้านก็เลยนั่นแหละนัด
2 3 4
2 3 4 5
2 3 4 5พี่น้องมิถุนาวันเกิดไกลวันที่2มิถุนาครูเอ๋บอยู่พี่น้องจำไว้เป็นจารึกเลย ลาค่ะ
ไปแล้วไปหาผัวก่อน
ค่ะสวัสดีคนพี่ผัวเนาะ ไปแล้วค่ะ แต่ละคนแต่ละดีแต่ละวัน นี่ อุ้ย ยังมานั่งส่งวกแซงเมียอยู่แท้แต่ละคนแต่ละตุนซาแท้ เป็นไงบ้างคะแม
ขอบคุณค่ะสู้ๆค่ะ
่ ปาดเมื่อวานนี่ปังคักเนาะ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ดีใจแล้วเด้อพี่เด้อ
ขอบคุณครูไก่มากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เงินก้อนนี้ก็จะเอาไปให้แม่ค่ะ
นี่ล่ะคอยบอกแล้ว
วันที่
ว่าใส่เลยเป็นบอมาไลพวกนี่
บอค่ะ
ปาดพี่น้องมาไลแล้วได้มือวานนี่
ค่ะ
จากคุณแม่จิราพรเนาะ
ค่ะจะไปให้แม่มือวันที่ 7อยู่อุบลค่ะ
ให้กำลังใจกับพี่สาวไกล
วันนี้อุบล
เลิศ
เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้แม่ครูไก่เบิงค่ะ
ปาดเฮงๆปังๆเด้อพี่เด้อคอยเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะสู้ๆค่ะ
น้ำตาจะไหลเลยแม่
ยิ้มหวานๆอันนี้แม่ขึ้นนางตำงานเป็นแต่ละตนเถอะลูกสาว สู้ๆนะลูกเด้อ เอาจากสันละครับพี่น้องจะได้กระฝากเป็นกำลังใจให้ลูกๆทุกๆคนให้เฮงๆปังๆนะคะในคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้สักนี้ครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ